แน่ใจได้เลยว่าช่องของเรานำเสนอเทคโนโลยีการทหารใหม่ล่าสุด ข่าวลับสุดยอดและอาวุธสุดล้ำก่อนใครในโลก เครื่องบินรบ F ยี่สิบสอง Raptor รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาตำแหน่งหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกไว้ได้อย่างมั่นคง เป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ของสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการพัฒนาขึ้นโดย Lockheed Martin ซึ่งยังคงอยู่ในระดับแนวหน้าในด้านเทคโนโลยีการบิน โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ F ยี่สิบสอง ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ทำให้มันมีขีดความสามารถที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม F ยี่สิบสอง Raptor โดดเด่นในเรื่องความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ โดยใช้วัสดุพิเศษและโครงสร้างการออกแบบที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ แม้แต่ระบบเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดก็ยังตรวจจับได้ยาก ตัวเครื่องยังถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงในทุกระดับความเร็ว และสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศ เทคโนโลยี Super Cruise ที่ติดตั้งไว้ช่วยให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner ซึ่งลดโอกาสในการถูกตรวจจับและประหยัดเชื้อเพลิง ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบอาวุธของ F ยี่สิบสอง ได้รับการปรับปรุงให้สามารถรองรับอาวุธยุคใหม่ได้หลากหลายมากขึ้น โดยสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ ที่พัฒนาใหม่เพื่อต่อสู้ในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ รวมถึง เอ ไอ เอ็ม เก้า X Sidewinder และอาวุธปล่อยนำวิถีอื่นๆ ระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดให้สามารถตรวจจับ ติดตามและล็อกเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ด้วยความเร็วและความแม่นยำสูง ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ F ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นปรับปรุงใหม่ที่มีระยะตรวจจับไกลขึ้น มีการแทรกแซงการสื่อสารและการโจมตีด้วยสัญญาณรบกวนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังสามารถใช้งานเป็นแพลตฟอร์มสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย นักบินสามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่นและจากระบบดาวเทียมเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์ ระบบการสื่อสารและการเชื่อมโยงข้อมูลได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับเครือข่าย Joint All Domain Command and Control หรือ เจ เอ ดี ซี สอง ทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆ ทั้งภาคพื้นดินภาคอากาศและภาคอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถนี้สำคัญมากในสงครามยุคใหม่ที่เน้นการบูรณาการทุกมิติของสนามรบ ด้านระบบป้องกันตัวเอง F ยี่สิบสอง ได้ติดตั้งระบบเตือนภัยและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ เมื่อเครื่องบินถูกเล็งเป้าด้วยเรดาร์หรือขีปนาวุธ ระบบสามารถตอบสนองได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นการปล่อยแฟลร์หรือติดอาวุธต้านอากาศยาน หรือการเปลี่ยนทิศทางบินหลบหลีกแบบทันทีทันใด ห้องนักบินของ F ยี่สิบสอง ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีระบบแสดงผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่ รวมถึง Interface แบบ เอ อาร์ ที่ช่วยให้นักบินเข้าใจสถานการณ์รอบตัวได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องละสายตาจากการบิน มีระบบ เอ ไอ ช่วยในการตัดสินใจซึ่งสามารถวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลในเวลาอันสั้น และเสนอทางเลือกที่เหมาะสมให้นักบินตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ F ยี่สิบสอง ยังถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุด ด้วยพลังขับเคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ Thrust Vectoring ทำให้เครื่องบินสามารถบังคับได้แม้ในมุมที่เกินกว่าเครื่องบินทั่วไปจะควบคุมได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง มีความสามารถในการรบในระยะประชิดที่ยอดเยี่ยม และสามารถใช้กลยุทธ์ที่เหนือความคาดหมายของฝ่ายตรงข้ามได้ แม้ว่า F ยี่สิบสอง จะถูกหยุดสายการผลิตไปแล้วในอดีต แต่การปรับปรุงและอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าสหรัฐยังคงมองว่า F ยี่สิบสอง มีความสำคัญในระบบการรบของกองทัพอากาศ ปัจจุบันยังมีเครื่องประจำการอยู่จำนวนหนึ่ง และมีแผนการยืดอายุการใช้งานอีกหลายปีในอนาคต การอัปเกรดในครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มความสามารถทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับความพร้อมรบเพื่อรองรับสถานการณ์ในอนาคต ทั้งในเชิงสงครามจริงและเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องบิน F ยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูงสุดของโลก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นในอนาคต